จากบนยอดดอยลงมาพื้นราบกันหน่อยนะคะลงมาในเมืองเชียงใหม่ค่ะอีกหนึ่งจุดที่คึกคักไม่แพ้กันก็คือที่ถนนคนเดินวัวลายนะคะคุณผู้ชมชาวเชียงใหม่มั่นใจไร้โควิดอย่างแน่นอนค่ะก็ทำให้ถนนคนเดินวัวลายนะคะช่วงวันหยุดที่ผ่านมายังคงคึกคักแต่ก็มีในเรื่องของการเข้มงวดทั้งสวมหน้ากากอนามัยตรวจวัดอุณหภูมิและที่สำคัญหลายๆคนก็ให้ความร่วมมือสแกนไทยชนะด้วยค่ะ
อืม ครับ
ถนนคนเดินวัวลายในจะมีขึ้นทุกวันเสาร์นะคะของจังหวัดเชียงใหม่พ่อค้าแม่ค้ายังคงมาตั้งร้านจำหน่ายสินค้าต้อนรับนักท่องเที่ยวมั่นใจเชียงใหม่ยังปลอดภัยไร้โควิดค่ะทำให้มีนักท่องเที่ยวคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่พำนักอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ก็ออกมาเดินเล่นเลือกซื้อสินค้าของฝากของที่ระลึกและอาหารการกินอย่างต่อเนื่องนะคะตั้งแต่ช่วงเย็นท่ามกลางสภาพอากาศที่เย็นสบายด้วยค่ะ
โดยพ่อค้าแม่ค้าบอกว่านะครับแม้จำนวนนักท่องเที่ยวจะน้อยกว่าทุกปี แต่ก็ถือว่ายังดีครับมีรายได้เกิดขึ้นจากการที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่เชียงใหม่เพราะสถานการณ์ในพื้นที่หลายจังหวัดมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้นักท่องเที่ยวคนไทยครับพากันมาสัมผัสความหนาวตามแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่จังหวัดเชียงใหม่และแวะเที่ยวถนนคนเดินมากขึ้น ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่เข้มงวดในการตรวจวัดอุณหภูมิ ลงทะเบียนชัยชนะหรือบันทึกชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ และก็มีแอลกอฮอล์เจลนะครับในการล้างมือ รวมถึงขอความร่วมมือเป็นอย่างดีครับในการสวมใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนครับ
ค่ะ
อืม
ก็มีโอกาสได้ไปที่ถนนคนเดินอยู่เหมือนกันก็ต้องชื่นชมว่านักท่องเที่ยวเองหลายๆคนก็ให้ความร่วมมือจริงๆ
ครับ อืม
สวมหน้ากากอนามัยแต่ก็ถ้าเวลาทานอะไรก็อนุญาตให้เอาหน้ากากออกได้ก็จะได้ทานสะดวกหน่อยนะคะ
ครับ อืม